ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงหรือปั๊มติ๊กของเวฟร้อยสิบไอเก่านะครับ อ่ายี่ห้อ SE นะครับ รถเวฟร้อยสิบไอเมื่อเราเปลี่ยนสวิตช์กุญแจแล้วมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราจะมาเปลี่ยนปั๊มนะครับ ครับปั๊มก็จะเป็น ปั๊มติ๊กนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ของเวฟร้อยสิบไอตัวเก่านะครับ ปั๊มติ๊กที่อยู่ในถังนี้นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟสีส้มขึ้นนะครับ แต่ปั๊มตัวนี้ไม่ดังนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับอะไหล่ทดแทนนะครับ ปั๊มติ๊กน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ